วันนี้อาจารย์ต้นมาขอโชคองค์แม่สาริกางิ้วดำเนาะนะครับ มาขอรัฐบาลนะครับ งวดวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งมิถุนายนนะสองห้า หกสี่เนาะนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับนะครับ อ่ะนะครับ วันนี้นะครับจะจุดธูปนะครับ ขอแม่นะครับ ขอบารมีแม่เนาะ ครับ ใครที่เข้ามาแล้วขอให้โชคดีเนาะนะครับ วันนี้จุดธูปขอองค์แม่เนาะ นะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์เนาะวันนี้นะครับจุดธูปนะครับ วันพระพอดีนะครับ ตรงกับวันพระนะครับ ใครที่ติดตามแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ไม่รู้ว่านะครับ แม่จะให้โชคก็คือตัวไหนเนาะ ครับ อันนี้องค์แม่พญาโชคครับสาริกาพญาโชคเนาะ นะครับ อันนี้นะครับยังไม่ได้อัญเชิญเนาะอันนี้ให้ช่างเขาปั้นให้นะครับนะครับ องค์แม่สาริกาพญาจิกพญาโชคเนาะใครที่เข้ามาแล้ว วันนี้นะครับจะมาขอโชคให้นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์เนาะ นะครับ อ่ะนะครับกดไลค์แชร์นะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ นะครับโอเคเนาะ กดไลค์กดแชร์ก่อนเนาะอันนี้ยังไม่ได้จุดครับนะครับ เดี๋ยวขอตั้งจิตอธิษฐานนะครับ พร้อมกันเนาะ กดไลค์แชร์ก่อนจ้านะครับ ใครเข้ามาแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะจุดธูปนะครับ จะขอพรนะครับ องค์แม่เนาะ นะครับ จะขอพรองค์แม่นะครับ สวัสดีจ้า นะครับ ขอให้เฮงให้รวยงวดที่แล้วก็จุดได้สามตัวตรงครับงวดที่แล้วก็ได้สามตัวตรงๆเลยนะครับงวดนี้นะครับ ขอให้สามตัวตรงใครเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์แชร์นะครับ สาธุสาธุจ้านะครับ เดี๋ยวนะครับ หลังจากที่เราขอโชคแล้วนะครับ ใครเข้ามาให้กดติดตามที่เพจนี้ไว้นะกดติดตามที่เพจใหม่นะครับครับ งวดที่แล้วอาจารย์ได้นะครับ งวดที่แล้วผมได้สามตัวตรงแบบนี้เลยนะครับ แล้วแต่ใครที่ติดตามจะรู้เลยงวดที่แล้วได้สามตัวตรงงวดนี้ครับมีเก้า นะครับ มีเก้ามาแล้วเนาะ เก้าอะไรไม่รู้นะครับ มีเก้านะครับ เก้าห้าไหม นะครับ นะครับ มีเก้าห้าไหม นะครับ งวดที่แล้วได้สามตัวตรงนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์เนาะแชร์คนละหนึ่งแชร์ที่หน้าเพจนะเฟซตัวเองนะครับนะครับ ถ้าใครแคปทันก็ทันครับ นะครับ อันนี้คือเลขธูปนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าตัวไหน เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งห้านะครับ นะครับ ตีได้ครับเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งหกครับ เก้าหนึ่งห้า นี่ครับ นะครับเก้าหนึ่งห้าจริงๆครับ เก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งหก นะครับ นะครับ หรือว่านะครับ อันนี้คือเลขธูปเนาะนะครับ แต่รอดูนะครับ อีกสองตัวนะครับนะครับ เลขสองตัวนะครับ เลขไทยอะไรนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์เนาะนะครับ วันนี้มาขอ